บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
คืบหน้าล่าสุดในการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามค่ะในเรื่องของการยืนยันตัวตนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะเพื่อลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันรับสิทธิ์ในส่วนของการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาททั้งนี้ค่ะโครงการจะมีการตรวจสอบสิทธิ์ทั้งหมดทั้งเรื่องของบัญชีเงินฝากนะคะอายุของผู้ที่ได้รับสิทธิ์รวมไปถึงรายได้แล้วก็จะมีการตรวจสอบรวมไปถึงการกดยืนยันสิทธิ์ผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้ววันนี้ค่ะสำหรับการรับสิทธิ์จะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาคมแล้วก็กันยายนแต่หลายคนอยากทราบนะคะว่าถ้าหากทางรัฐบาลมีการกำหนดออกมาในเรื่องของการใช้จ่ายตามทะเบียนบ้านในเขตอำเภอนั้นจะสามารถดำเนินการย้ายทะเบียนบ้านได้ทันหรือไม่และต้องย้ายก่อนเดือนกรกฎาคมจริงหรือไม่วันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศแน่นอนค่ะการเดินหน้าแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตเดือนกรกฎาคมนี้ทางรัฐบาลก็จะเปิดสิทธิ์ให้ยืนยันตัวตนแล้วก็ในส่วนของการรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่มีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมามาไว้บนมือถือแล้วก็เตรียมความพร้อมในการรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทส่วนหลักเกณฑ์ก็จะเป็นในส่วนของต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปภายในวันที่ สามสิบ กันยายนเงินฝากในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาททุกบัญชีรวมกันนะคะทั้งนี้ไม่รวมสลากออมทรัพย์แล้วก็สลากออมสินค่ะส่วนเกณฑ์รายได้นะคะก็ แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีส่วนใครที่ไม่ยื่นภาษีก็ไม่ต้องซีเรียสก็เข้าข่ายในเรื่องของการรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็อยู่ในหลักเกณฑ์ค่ะส่วนร้านค้าต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการภาคประชาชนต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะแล้วก็การซื้อสินค้าก็ซื้อสินค้าได้ที่ร้านสะดวกซื้อร้านค้าขนาดเล็กที่เข้าร่วมโครงการกับทางกระทรวงพาณิชย์อย่างเช่นนะคะปุ๋ยซื้อได้อุปกรณ์ทางการเกษตรซื้อได้วัสดุก่อสร้างซื้อได้ค่ะแล้วก็ในส่วนของโทรศัพท์มือถือนะคะรวมไปถึงในส่วนของการใช้จ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแต่ทีนี้ค่ะสำหรับหลายคนที่อยากจะทราบว่าย้ายทะเบียนบ้านได้หรือไม่ย้ายได้นะคะคุณผู้ชมและก็สะดวกสบายค่ะต้องย้ายก่อนเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันไทยดีค่ะซึ่งการย้ายทะเบียนบ้านผ่านแอปพลิเคชันไทยดีเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดีมาไว้บนมือถือได้ผ่านระบบ Android แล้วก็ iOS ของโทรศัพท์มือถือของเราทั้ง App Store แล้วก็ Google Play ได้เลยนะคะก็คือหนึ่งเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดีมาไว้บนมือถือหลังจากนั้นนะคะก็จะมีในส่วนของเมนูให้เราลงทะเบียนในการยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใช้งานครั้งแรกแล้วเราก็คลิกคำว่ายืนยันตัวตนหลังจากนั้นก็เลือกคำว่าแจ้งย้ายที่อยู่เข้าไปค่ะแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะของเจ้าบ้านที่เรามีความประสงค์จะย้ายเข้าไป ตามที่มีการตกลงกับเจ้าบ้านไว้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเจ้าบ้านให้ความยินยอมนะคะ ก็จะมีการส่งข้อมูลนะคะ ให้ทางเจ้าบ้านทำการยืนยันตัวตน แล้วก็ให้ความยินยอมอีกครั้งหนึ่ง เข้าสู่ขั้นตอนของเจ้าบ้านให้ความยินยอมก็จะส่งคำขอเนี่ยไปยังนายอำเภอ แล้วก็ในส่วนของเขตที่แจ้งย้ายเข้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอำเภอก็จะมีการอนุมัตินะคะ ในส่วนของการย้ายทะเบียนเข้านะคะ แล้วก็จะแจ้งผลผ่านทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็จะแจ้งทั้งผู้ย้ายแล้วก็เจ้าของบ้านด้วย ก็สามารถดำเนินการแจ้งย้ายเข้าทะเบียนบ้านนั้นได้ค่ะ ไปใช้ในเขตอำเภอนั้นที่จะใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตแต่ทั้งนี้ต้องมีการตกลงกันก่อนนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นหลายคนสอบถามเข้ามาว่าอ้าวแล้วจะแจกเมื่อไหร่ได้อย่างไร เรื่องนี้นะคะเราสามารถดำเนินการได้ในส่วนของการย้ายทะเบียนบ้านรอ แต่ว่าตามไทม์ไลน์ล่าสุด ก็คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีการลงทะเบียนแล้วก็แจกเงินในเดือนตุลาคม ส่วนรายละเอียดความชัดเจนต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ